Dragon Ball Z Tenkaichi Tag Team.
เย่นะครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับผมแล้วก็ Dragon Ball Z นะครับ Tenkaichi Tag Team <laughs> ทำไมต้องออกยอดชายด้วยนะมันประมาณเหรอโอเคไปเลยนะครับผม โหลดไหมเอาโหลด ก็เป็นอีมูนะครับของ พี พี เอส เอส พี พี ก็จะแหลกตอน ตอนนี้แหละนะครับผมแล้วก็ตอนเลือกตัวเล็กๆน้อยๆแต่ตอนเล่นนี่รับได้อยู่นะครับผม ตัวไหนดีวะ โกหัง โงกุลไปเลยนะครับผมโกคูไปเลยร่างแรกนี่แหละไม่ต้องไปร่างอื่น ที่เหลือสุ่มนะครับช่างหัวมัน <coughs> เย่ โอ้โหเซล โอเคสุ่มด่านเหมือนกัน ซิตี้รูน เขามีมินิเกมให้เล่นนะครับตอนโหลด เสียงบอกค่อยไปหรือเปล่าวะเนี่ย
This is exciting!
เย่
I'll absorb you next.
เออจะแดกกูมึงเป็นคนต่อไปนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เปิดมาก็ปิวเลยนะครับผม ชนตึกแม่งเลย อย่ากันสิอ้าอ้า อืม โอ้โหกำ เซลทำไมเก่งยังวะ หมดเอ้ย อืมอือ มาเอ้ย เออเอาใครช่วยเราวะ ไม่รู้นะครับผมเอา ชาร์จแม่งเต็มที่ไปเลย อืม อืมตุยท้อง ตุยท้องเสร็จ อย่าหนี เยี่ยมนะครับ มันจะตายแล้วนี่วะ ไม่เป็นไรปล่อยให้มัน เอาหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เอาตายแล้วเหรอวะ กูลินเอาหน่วยไง อ๋อเอามันมันฟื้นทำไมมันฟื้นอ่ะ อืออือ <laughs> รู้สึกเพื่อนเราจะมาช่วยนะครับ เออดีดีอยู่มันไว้งั้นแหละ อุ้ยอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ อุ้ยอุ้ย มานี่ขมองแมงเซลเปียง โอ้โห เออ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  เดี๋ยวกูชาร์จพลังอยู่ เฮ้ย ซุปเปอร์ไซย่า ขมองแมง เอ้ยว้าว อือ เออ <laughs> ทำไมกูโดนกูล่ะเนี่ย my god คูริลินคูลิ ลิลิลิน เอามันปลิวไปไหนวะ มาว่าวอีกแล้วคามิฮามิว่าว อือฮึอือฮึ มาชาร์จชาร์จชาร์จ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยระเบิดพลังทันไปเห็นเอ้าเซลไม่ตายเหรอวะ ขมองแมง เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ อืมตุย นอนอยู่นั่นแหละ เยี่ยม <laughs> โถ่เอ้ยได้แปลงร่างร่างเดียวเองนะครับผม โอเคแมตช์แมตช์ต่อไปแม่งมัน <laughs> ตกแมตช์ละกี่นาทีเนี่ยโอ้สามสี่นาทีเองนะครับยาวไปยาวไปสนุก ไม่รีแมตช์นะครับแชม อะไรเนี่ย อันนี้เหรอ หรือเปล่าวะเออ ก็จะแหลกช่วงนี้นะครับผม ตะกี้เห็นเป็นเซลล์ใช่ไหมเล่นเซลล์มั่งเดี๋ยวเออ โอ้ลายล่างเว้ย ตัวนี้แล้วกัน สุ่มไปสุ่มไปกูเป็นเซลล์แล้วตัวอื่นจะเป็นยาวไม่ใช่ โอ้กวาง มาเลย บ่ได้ยาน คูลิลิน โอ้ทั้งคิดทั้ง มา ยูนิตี้เหรอ ซูมอีกดีกว่า เดี๋ยว มันก็มีไม่กี่แมปนี่หว่าเฮ้ยยาย <coughs>
Are you going to try and stop me?
นี่ หน้าตาอย่างอุบาทนะครับ
Very well.
คือเราเซลล์นั่นเอง
Fight for my dad's sake too!
ทำไมผมขยับไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยว เอากูเลยนะยาว โอ้โหเอ้ย หายไปไหนวะ อือ อือ นี่มึงเป็นไงเอากูดีนักวอลคืน เออมาชาร์จกันก่อน อืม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  อืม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  นี่กูเอาบ้าง <laughs> อย่าคิดว่าฉันทำไม่เป็น อย่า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 เฮ้ย เปลี่ยง เอาแปลงร่างนะครับเราแปลงร่างได้ด้วยนี่ หมายเลขสิบเจ็ดครึ่ง <laughs> เรียบร้อยนะครับเราก็หล่อขึ้น <laughs> เอ้ยเอาหาย กูอยู่นี่ นี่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 ยาวไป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  อุ้ยท้องไม่ได้วะ เอาตายจ้อย <laughs> อะไรวะ เอ้ยกูอยู่ข้างๆทำไมโดนโดนอีกไม่กอดเอาลุกเอาไม่ตายอีก งั้นเอาทีละตัวแล้วกันทั้งก่อน เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกนั่นไง เฮ้ยเอาอีกตัวนึงก็ได้วะ อือฮึอือฮึ นี่ มึงจะหลบสิ อือฮึอือฮึ เออ มันหลบดีจังวะ อือฮึ อือฮึเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วโอ้โหดีไม่ใช่เรา เออกูชาร์จพลังอยู่ เอางั้นใช่ไหมเอาหรือหรือจะเอาหรือจะเอา คาเมฮาเมว่าว แม่งเอ้ย วันนี้ เอือกหมอก ไม่เป็นไรรีเวนได้ ยูเนียนรีเบิร์ดนะครับรู้สึกจะเป็นไอเทมที่เราใส่มาหรือเปล่า โอ้แต่มันหนีเก่งจังวะ เอ้ย เต็มเหนียวเลยทีเดียวพี่ เต็มที่ทีเดียวเธอ อ่าอ่าหมอก อือ หนีกูเก่งจัง อือฮึปิง กูไม่ปล่อยมึงหรอกเยี่ยมมอกไปหนึ่งแล้วเหลือทั้งทีนี้ กูก็จะตายเหมือนกัน <laughs> อุ้ย นี่อันติเมทเทเลอร์ มึงไปไหน ไปไหน เรียบเอาท่าอัพ โอ้โหสู้กันนานไปหน่อยนะครับ กินน้ำก่อน Easy อะไรเซลมึงตายไปทีนึง เย่แรงซีไม่ rematch นะครับแชง selector ดีกว่า เล่นตัวโกงแล้วแม่งไม่รุ่งนะครับ ถุยไม่ใช่แล้วนะครับ Zhevass มึงกากเองนะครับผม กูห่างมั่งดีกว่าเว้ย โอเค default นี่แหละ ซุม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 อ๋อบูโอเค ทำไมอ้าวได้ตัวเดิมไม่เอา คือ ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้ศัตรูเป็นทีมพระเอกเราแม่งโคตรเก่งเลย <coughs> ไม่เหมือนแมตช์แรกเลยทีเดียวนะครับ แมตช์สอง ล็อกล็อกกี้แอเรีย อุ้ยมะเขือเทศ
Okay, let's see if I've still got it.
เย่
Ugh, this fool's energy may actually be worth stealing.
อืมขโมยกูได้มาขโมยเลย อะไรจะโอ้โห เปิดมามันจะขโมยพลังผมเลยนะครับผม ปิง อือฮึอือฮึ เอ้ย ว้าว เอาหาย ชาร์จพลังก่อนก็ได้วะ เดี๋ยวมันเข้าเมาแล้วเข้าเมาแล้วถอยถอยถอย ซุปเปอร์ไซยาขั้นแรกก็ช่างนะครับผมมานี่ เอาอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่โดน <laughs> อุ้ยอุ้ย กดบนสี่เหลี่ยมไม่ทันนะครับผมบักกาโร่มึงเกโร่สิไม่ใช่กาโร่ เกโร่นะครับ ชิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหดูพลังกูอีกแล้ว เออ โอ้โหเดี๋ยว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 อือหือ ว้าว <laughs> ช่างเป็นเกมที่ปล่อยพลังได้ว้าวสิ้นดีเลยทีเดียว มามาวีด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 มึงอย่าเพิ่งนะ
Now I'm serious.
แปลงร่างก่อน ขั้นสอง
Ready for this?
นี่โอ้ เอ้ย <laughs> ทำไมกูกระเด็นแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย เยี่ยม เออ ไม่มอก ไม่เป็นไร เอาบ้าง เออโดนตายไหม
I'll drink up all your energy.
มันฟื้นใหม่อีกแล้ว เออดูดพลัง อือทำไมปิวไปไกลจังวะ เออเอาไปรับพลังทางนู้น มีร่างต่อไปไหมเนี่ย ไม่มีแล้วหมด อือฮึ อือฮึอือฮึ โดนไหมวะโดนสี่ฮิต เก้าพัน โอ้แรงใช้ได้ เออเออเดี๋ยว อือฮึอือฮึหมอกยัง ไปไหน อือฮึอือฮึ โอเคชาร์จพลังรอแหม อ้ามานี่ มันหลบได้หมดเลยโอ้โหไม่กอดมันรอสวนนี้ด้วย เอาคราวนี้ไม่รับไม่พลาดไม่พลาดโอ้โอ้โอ้พลาดเหมือนเดิมตายอีกต่างหาก หมอก รีเวน ตามอัพว้ายอะไรเนี่ย
Done already?
แต่ก็ชนะนะ ครับผม
Thought I'd get to fight more.
โอ้โหนิ้วหงิกเลยทีเดียวสนุกมาก โอ้ยซี ไม่กอดอ่ะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับเล่นเกมนะครับผม Dragon Ball ว่างๆนะครับวันนี้ความจริงก็ไม่รู้นะครับว่าจะเล่นเกมอะไรดี <laughs> แต่ก็นี่นะครับพอพอดีเลยอยากเล่นพอดีนะครับแม่งสนุกจริงๆนะครับมันโอเคครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่